คุณรับได้ไหมที่สามีตัวเองนอกใจ
ที่รัก ที่รักคิดว่าสามีภรรยานี่ควรมีอะไรกันบ่อยแค่ไหนหรอ
มากสุดก็สัปดาห์ละครั้งไง พอดีช่วงนี้พี่เครียดเรื่องงานนะก็เลยไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลย เมื่อผู้ชายกลับบ้านและบอกว่าเขาไม่ต้องการ พี่นอกกันนะ ก็หมายความว่าเขากินมาจากข้างนอกแล้ว
ที่รัก หนูเตรียมเสื้อผ้าไปทำงานต่างจังหวัดให้ที่รักแล้วนะ แล้วก็มีสูทหนึ่งตัวด้วย
ได้ดีกับพี่มากเลยครับ เธอดูแลผมดีมาก ผมรักเธอและก็ขาดเธอไม่ได้ เฮ้ย ไดเข้ามาทำไมไม่เห็นว่าพี่เข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ
หนูเพิ่งนึกได้ว่าห้องน้ำไม่มีทิชชู่อ่ะ
ช่วยให้ขอบเขตพี่หน่อยได้ไหม ชีวิตที่อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน ความสดใส ความหลงไหล ได้หมดไปแล้ว
อย่านั่งนานนะ ลองไปลิสสีดวง
ผมเริ่มไม่ค่อยรักเธอแล้ว รู้แล้วนะ
พี่เทน วันนี้อากาศดีมากเลยอะไปเดินเล่นกันไหม
พี่ว่าเราไปปั่นจักรยานดีกว่าไหม ขี่จักรยานสนุกกว่าอีก
ทำไมต้องปั่นจักรยานด้วยอะงั้นพี่ก็ไปเองเลย ฉันปั่นจักรยานไม่เป็นซะหน่อย
ดังนั้นผมจึงเปลี่ยนกิจกรรมของผมที่มีกับเธอเพื่อบ่ายเบี่ยง ห้องจองไว้แล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ นอกใจครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อๆไป แม้ว่าเงินของผมจะอยู่ที่เธอ น้องคนนี้เท่าไหร่วะ
สองพัน
เอาคนนี้แหละ โรงแรมเดิมเลยนะ เจอกันดึกๆ เคเคนะ ความรักอยู่ที่เธอ ใจผมก็อยู่กับเธอ แต่ผมยังต้องการความตื่นเต้นจากนอกบ้าน
ถึงเวลาต้องไปสนามบินละ
รอพี่อยู่บ้านนะ ไว้พี่กลับมาเดี๋ยวพากินของอร่อย
อันที่จริงฉันก็รู้มานานแล้วแหละว่าเขานอกใจฉัน และมากกว่าหนึ่งครั้ง
เฮ้ย ไดเข้ามาทำไมไม่เห็นว่าพี่เข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ
หนูเพิ่งนึกได้ว่าห้องน้ำไม่มีทิชชู่อ่ะ
ช่วยให้ขอบเขตพี่หน่อยได้ไหม
อย่านั่งนานนะ ลองไปลิสสีดวง
รู้แล้วนะ
ความสดใส ความตื่นเต้นของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงไม่เคยจางหายไป แค่เขาไปหาจากผู้หญิงอื่น
ได้ดีกับพี่มากเลย
อาหารที่บ้านอร่อยไหมไม่สำคัญ อาหารนอกบ้านอร่อยกว่าเสมอ ฉันต้องการฟ้องหย่ากับสามีของฉัน
เหนื่อยมากเลยรอบนี้งานก็เยอะต้องใช้เวลาเคลียร์งานตั้งครึ่งเดือนหน่อยกว่าจะหมดอ่ะ
หนูคิดว่าพี่ควรกักตัวสิบห้าวันนะ
ไหนกักตัวอะไรนี่พี่ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดตั้งครึ่งเดือนนะ
นี่คือบันทึกการสนทนาของการนอกใจของพี่ แล้วก็การค้าประเวณีหลังจากที่พี่แต่งงานกับหนู สลิปการโอนเงิน ประวัติการจองโรงแรม หนูส่งให้ทนายหมดละ แล้วนี่คือข้อตกลงการหย่าร้าง พี่รีบเซ็นแล้วก็ส่งมาให้หนูซะ อ๋อ แล้วก็ของของพี่อ่ะ หนูเก็บทิ้งหมดแล้วนะ
ไดพี่ผิดไปแล้วนะได ได ไดบอกพี่ได้ไหมก่อนได